ออกมาจากสถานีศูนย์วัฒนธรรมทางออกที่3เจอร้านข้าวมันไก่แซ่บวันน่ากินมากเลยแต่จะไปกินบุฟเฟ่ต์ แล้วก็เดินผ่านตลาดหลักทรัพย์กับสถานทูตจีนสวยมากเลย แล้วก็เดินเข้ามาในซอยรัชดาซอย3แล้วก็เลี้ยวขวาตรงร้านข้าวผัดปูข้าวมันไก่ นี่มากับพี่เขา
เขาก็ช่วยเราไง
ฮะ น่าจะเป็นโรงแรมนี้อ่ะคือโรงแรมเดอะเนิร์ฟรัชดาไม่ใช่นะคะมันคือโรงแรมนี้นี่ที่พี่เพนจะมาเบสเวสเทิร์นรัชดา
จอดรถในตะกี้ฉันก็ไปมุดที่จอดรถเนี่ยมุด
ด้านล่างเป็นที่จอดรถแล้วก็
กันมุดไปมุดมาโอ้ไม่ไหวแล้วเว้ย
น่าจะเดินตรงนี้น่าจะตรงนี้
เจอแล้ว
ต้องไปถามก่อนล็อบบี้ก่อน
เขา
ล็อบบี้ถามที่ front เขาบอกเข้าเลย เขาบอกว่าขึ้นลิฟต์ไปชั้น2แล้วก็ไปลงทะเบียน หล่อไหมวันนี้หล่อ
นี่
มาลงทะเบียนตรงนี้เลยแล้วก็นี่ตรงนี้เขานั่งรอกันอยู่
เนี่ยฉันนั่งอยู่นี่
ข้างห้องอาหารมีสระว่ายน้ำเล็กๆ ตอนนี้นั่งรอเวลา 11:30 น.มาเร็วไปหน่อย ศุกร์ที่12 กันยาอ๋อก็ คือแต่ละวันเมนูจะไม่เหมือนกัน
ท่านครับผม
พี่ระดามาเลย ข้าวสวย ข้าวต้ม อันนี้อะไรไม่รู้ แล้วก็สับปะรด อันนี้คือของแข็งมะพร้าวอ่อน อันนี้พะโล้ มีโต๊ะตรงนี้ด้วย7 วิ ช่วงปล่อยกาแฟ มีแค่2เมนูอเมริกาโน่กับคาปูชิโน่ ลองชิมแล้วอร่อยทุกอย่าง แต่กับข้าวธรรมดามาก รอบ2เอาผัดหัวไชโป๊มาเหมือนเดิมถั่วงอกแล้วก็เอายำไส้กรอก กับกุนเชียงมา มีน้ำมีชาผลไม้น้ำสับปะรดแล้วก็น้ำเก๊กฮวยหวานนิดหน่อยดีมากยำกุนเชียงกับไส้กรอกอร่อยเลยไปเติมมาอีกคาปูชิโน่หอมนัวมากเลยอ่ะ